สนับสนุนโดย เครื่องดื่ม S B Nice ผลิตภัณฑ์เพื่อจุดซ่อนเร้น ฮาดาลาโบโลชั่น AIS
นี่คุณ ถ้าผลตรวจออกมาว่าฉันไม่เป็นไรอ่ะเราจะทำไงกันต่อ
คุณเลก็ลองถามหมอดูก็ได้นะครับว่าอาการแบบที่ผมเป็นเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากอะไรได้บ้าง
จริงๆฉันไม่น่าพาคุณมาที่นี่เลยอ่ะ ฉันน่าจะพาคุณไปหาหมอผีมากกว่านะ
คุณหมอมาแล้วครับ
ครับคุณเลลาครับ
ค่ะ
ผลการตรวจสุขภาพของคุณ คุณแข็งแรงเป็นปกติดีครับไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
อ้าวเหรอคะ
ครับ
แล้วอาการปวดตรงหัวใจที่หนูบอกไปล่ะคะคุณหมอ
หมอตรวจอย่างละเอียดแล้วนะครับ หัวใจของคุณเนี่ยแข็งแรงนะแล้วก็ทำงานเป็นปกติ คุณ อาจจะคิดไปเองหรือเปล่า
คุณเลครับ ลองบอกหมอนะครับว่าไออาการปวดเนี่ยมันจะมาเป็นพักๆครับ แล้วก็ มันจะรู้สึกเหมือนกับ ถูกกระแสไฟฟ้าช็อต
คือคุณหมอคะอาการปวดเนี่ยมันจะมาเป็นพักๆค่ะ แล้วจะรู้สึกเหมือนแบบถูกไฟฟ้าช็อตเลยค่ะ
ก็อาจจะเป็นได้นะครับเพราะว่าบางทีในร่างกายคนเราเนี่ย มันจะมีกระแสไฟฟ้าสถิตอยู่ กรณีนี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้
ไม่น่าใช่นะคะคุณหมอไม่ใช่ไฟฟ้าสถิตอะค่ะเขาดูเหมือนเจ็บปวดทรมานมากเลยน่าจะเป็นไฟฟ้าช็อตมากกว่านะคะ
เขาเหรอครับเขาไหนอะครับ
เขา ไม่เขาค่ะหนูค่ะหนูเองค่ะ
ก็แปลกนะครับ ผมเป็นหมอมานี่30 กว่าปีแล้วนะครับ ยังไม่เคย เห็นคนไข้คนไหนมีอาการแบบนี้เลยครับ
หนูก็ว่าแปลกเหมือนกันค่ะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวผม จะเอาผลเนี่ย ไปส่งที่แลบเขา แล้วก็จะตรวจให้ละเอียดอีกทีหนึ่ง แล้วจะนัดให้มาฟังผลอีกที นะครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณเอกภพ ดอกไม้สวยไหมคะ วันนี้ข้างนอกอากาศดีมากเลย ขอโทษนะคะวันนี้ที่ปล่อยให้อยู่คนเดียว ก้าวมีเรียนจริงๆค่ะวันนี้มี present งานด้วย อย่าโกรธก้าวนะคะ ผมไม่โกรธคุณก้าวหรอกครับ ผมรู้ว่าคุณก้าวต้องไปเรียน ขอให้ได้เอวิชานี้นะครับ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ อดทนไว้นะคะ คุณจะต้องหายดี คุณจะต้องกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง อดทนนะคะ
แล้ววันนี้คนป่วยของเราเป็นไงบ้างลูก
ก็ปกติดีนี่คะ ไม่มีอาการแทรกซ้อนอะไร แต่เขาก็ดูอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะคะพ่อ อาจจะเพราะหนูเอาดอกไม้ไปเปลี่ยนให้เขา
แล้วที่ผ่านมา ลูกเหนื่อยบ้างไหม
พ่อหมายความว่ายังไงคะ
ก็หนูอายุแค่นี้เองต้องรับผิดชอบงานตั้งหลายอย่าง ไหนจะงานบ้านไหนจะเรื่องเรียนแล้วไหนจะเรื่องคนไข้เขาอีกอะ
พ่อคะ
เห็นไหม
เราคุยกันแล้วไม่ใช่เหรอคะเรื่องนี้
ก็พ่อสงสารลูก
พ่อจะสงสารหนูทำไมอ่ะ หนูไม่เหนื่อย หนูมีความสุขนี่คะที่ได้ดูแลพ่อของหนู พ่อดูแลหนูมาทั้งชีวิตไม่เห็นพ่อจะบ่นเลย แล้วคุณเอกภพเขาก็เป็นคนที่มีบุญคุณกับหนู หนูก็ต้องดูแลเขาสิคะพ่อ
แล้วถ้าเผื่อ การรักษาของเราไม่ได้ผลนะลูก อย่าลืมนะนี่มันตั้ง3 ปีนะถ้าเผื่อว่าคุณเอกภพอ่ะเขามีวันที่จะตื่นขึ้นมา พ่ออยากให้ลูกเผื่อใจไว้บ้างนะ
ไม่ค่ะพ่อ หนูจะดูแลเขาอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ หนูเชื่อว่าเขาจะต้องฟื้นขึ้นมาค่ะ หนูเชื่อว่าเขาจะต้องตื่นขึ้นมาค่ะพ่อ หนูเชื่อ
ลูก
หนูอิ่มแล้วค่ะ ขอตัวนะคะ
คุณ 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 คุณครับ คุณ แข็งใจไว้ก่อนนะคุณ ถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับ คุณต้องปลอดภัยนะครับ
ถ้าไม่มีคุณวันนั้น ฉันคงไม่มีวันนี้
คุณ
ปัจจุบันผมย้ายร่างเขามารักษาต่อที่บ้านของผม แล้วบอกกับทุกคนที่โรงพยาบาลว่า นี่คือเคสตัวอย่างที่ผมต้องการศึกษา และวิจัยทางการแพทย์ต่อไป ผมโกหก ที่จริงแล้วเรื่องนี้ มันมีอะไรที่ซับซ้อนมากกว่านั้น
มีอะไรหรือเปล่าคะ หรือว่าเราเคยรู้จักกัน
คุณเรลาครับ
คุณหมอคะ คนไข้ของคุณหมอเขา
เขาเป็นเจ้าชายนิทราครับ
ร่างของเรา ร่างของเรา
คุณลองตามหมอเกษมไปสิ เผื่อบางทีคุณอาจจะเจอร่างของคุณที่เขาไปรักษาที่อื่นก็ได้ พ่อคุณเป็นอะไรอ่ะ
โอเค โอเค เขากลับมาแล้ว
คุณเลครับ ร่างกายของผมคงอยู่ได้อีกไม่นานครับ ผมกำลังจะตายจริงๆแล้วล่ะครับ
ฉันเองก็ไม่รู้ว่าเป็นคำสาปให้เรานั้นต้องค้นหากันจนเหนื่อย หรือเป็นพรจากฟ้าเพื่อให้รู้สึก สิ่งที่แสนพิเศษตอนที่ได้เจอ เดินทางค้นหาตัวตน ใครหนึ่งคน ที่ก็รอฉันอยู่จากในผู้คนรอ